ได้ฤกษ์เปิดตัวกับพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการไปแล้วสำหรับสุชาติตันเจริญ อดีตรองประธานรัฐสภาชุดล่าสุด โดยมีลูกชาย มดดำคชาภาตันเจริญ เดินทางมาให้กำลังใจในครั้งนี้ ซึ่งสอดคล้องกับกระแสก่อนหน้านี้ว่าสุชาติและบุคคลใกล้ชิดจะกลับมาพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งอีกครั้ง สุชาติมีกลุ่มการเมืองของตัวเองชื่อว่าบ้านริมน้ำ โดยเกิดขึ้นมาในยุคพรรคไทยรักไทย โดยสุชาติได้รวบรวมสสภาคอีสานจำนวนหนึ่ง และนักการเมืองท้องถิ่นแถวอีสานเหนือมาอยู่ในสังกัด โดยสมัยเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้สสกลุ่มบ้านริมน้ำในสีเสื้อพรรคเพื่อแผ่นดินมากว่า เจ็ด คน แต่การเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมาชิกบ้านริมน้ำได้ย้ายไปสังกัดพรรคภูมิใจไทย แต่สุดท้ายก็แพ้ให้กับกระแสยิ่งลักษณ์ชินวัตร ทำให้สอบตกกันหมดและการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สุชาตินำอดีตสสและนักการเมืองท้องถิ่นบ้านริมน้ำไปสังกัดพรรคพลังประชารัฐ ปรากฏว่าสุชาติได้เป็นสสคนเดียว ส่วนคนอื่นแพ้ให้กับพรรคเพื่อไทยทั้งหมดแต่ปัจจุบันสภาพซุ้มบ้านริมน้ำไม่เหลืออดีตสสอยู่ในสังกัดแล้ว อย่างพิกิตศรีชนะและเวียงวรเชษฐ์ที่ย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทย ส่วนอดีตนายกอบจอีสานเหนือ ห้า จังหวัด ก็กระจัดกระจายออกจากสุชาติไปต่างทิศต่างพรรคเช่นกันขณะที่มดดำไม่ใช่คนแปลกหน้าของแกนนำพรรคเพื่อไทย เนื่องจากการเลือกตั้งสมัยที่แล้ว ได้เป็นสมาชิกพรรคไทยรักษาชาติ ก่อนจะถูกคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรค จากนั้นมดดำกลับมาช่วยพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกพรรค โดยผนึกกำลังกับมาดามแจ๋น พวงเพชรชุนละเอียด ประธานคณะกรรมการประสานงานด้านการเมืองพื้นที่กทมพรรคเพื่อไทย เพื่อช่วยกันคัดเลือกว่าที่ผู้สมัครสสกทม นอกจากนี้ว่ากันว่าก้องอัครนิติพลว่าที่ผู้สมัครสสกทมเขตประเวศสะพานสูงก็ถือตั๋วช้างจากมดดำเบียดลงชิงเก้าอี้ในโค้งสุดท้าย ขณะที่ทนายบิลลี่จิรวัฒน์อรัญญกานนท์ว่าที่ผู้สมัครสสกทมเขตตลิ่งชันทวีวัฒนาก็มีกระแสว่ามดดำคอยเชื่อมสัมพันธ์กับบิ๊กเนมเพื่อไทยเปิดทางให้เข้าสังกัดพรรคสีแดงด้วยนอกจากนี้ยังมีชื่อก๊อฟอัครนันท์กันกิตตินันท์นักธุรกิจรุ่นใหม่ว่าที่ผู้สมัครสสเขตหนึ่งกาญจนบุรีอีกรายที่จัดอยู่ในสายของมดดำเช่นกันขณะที่การจัดวางตัวว่าที่ผู้สมัครสสภาคตะวันออกโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราสุชาติได้เคาะว่าที่ผู้สมัครสสเขตแล้วประกอบด้วยเขตหนึ่งทิติมาฉายแสงเขตสองพงศรันอัศวชัยโสพล อดีตผู้บริหารฝ่ายเศรษฐกิจมหภาค ธนาคารแห่งประเทศไทย เขตสาม ศักดิ์ชายตันเจริญหรือมดเล็ก น้องชายของมดดำ ชิงพื้นที่ฐานเสียงอำเภอพนมสารคาม และเขตสี่ วุฒิพงษ์ฉายแสง ส่วนจังหวัดระยองก็วางตัวผู้สมัครไปแล้วเช่นกันประกอบด้วย เขตหนึ่ง พเนตรวงไพศาล เขตสอง พิมเดชอมรสุคน เขตสาม ชัยนรงค์สันทัศนโชค เขตสี่ วิเชียรสุเกิด และเขตห้า วิชัยล้ำสุทธิขณะที่จังหวัดจันทบุรีวางผู้สมัครสสสามเขตดังนี้ เขตหนึ่ง จักรพันธ์พลอยพาณิชย์ เขตสอง วันทิตตั้งรักษาสัตว์ และเขตสาม แสนคมอนามพงศ์ด้านพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีได้วางผู้สมัครสามคนประกอบด้วย เขตหนึ่ง กฤษกมล แพงศรี เขตสอง สมเกียรติคำดำ และเขตสาม คงกฤษหงวิไล ดังนั้นภารกิจมดดำจึงต้องผนึกกำลัง connection ในพรรคเพื่อไทย เพื่อกวาดสสเข้าสังกัดให้ได้มากที่สุด ไปสู่การผลักดันสุชาติ นั่งเก้าอี้ประธานสภา ในสมัยหน้าให้สำเร็จ